ใครแน่กะแต่พ่อกู ใจดีและมีศีลธรรม
ยำยาดาวเบา อยากหิวกระเป๋า จากไป แต่ย่านสามีเสียใจ อนาคตที่ไป บ่งาม สะพายจนจนแถมผู้ให้ยังบ่มักนำนิดหน่อยๆก็ปล่อยหาตามเฮ็ดหยังนำบ่เคยถูกใจ
กินข้าวคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดัน จังสีจังสันเฮ็ดแนวกินบ่ถือใจหาย ต้มไก่บ่แซ่บปนกะจางตำแจ่วเผ็ดไป คันบ่คิดเห็นหน้าลูกสาย สิหงายพาเขาใส่พัน
น้อยใจ แม่ยาแต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาหูใส่ อยากจมคำใด ก็เสิน ลูตอนสามี สิทำดีชนะใจ เพิ่นสิอดทนจนกว่าสิเอิ้นลูกไผยาอีลาคำ แพ้ กินข้าวคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดัน จังสีจังสันเฮ็ดแนวกินบ่ถือใจหาย ต้มไข่บ่แซ่บปนกะจางตำแจ่วเผ็ดไป คันบ่คึดเห็นหน้าลูกสาย สิงายพาเข้าใส่เพิ่น
น้อยใจ แม่ยา แต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาหูใส่ อยากจมคำใด ก็สร้างรู้ตนสามี สิทำดีชนะใจ เพิ่นสิอดทนจนกว่าสิเอิ้นลูกไผยาอีลาคำแพ้
ร้องร้องวันนี้แห้งดีขึ้นเนาะ ดีดีขึ้นก็มื้อนั้นอีกเนาะ มื้อนั้นน้องบ่สบาย แม่นบ่ บ่แม่นเคยบอกแล้ว
สวดสวดเนี่ยพี่น้องเฮาสวดสวดแน่
ขอขอบใจเด้อ
<laughs> ลูกไผ่ อ่า
ลูกไผ่ว่าซั่น
จากอ๋อแต่ว่าพอท่านนี่ว่าดอกตอนนี้เป็นลูกสาวอยู่พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป อืมเอาไปเอาฮะ
บ่ได้ บ่ได้เป็นลูกไผ่เป็นลูกสาวก็ได้นะ
อืมเอาอย่างนี้ลูกการเวลาการเวลาเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องทั้งบ้านบอกก็สิรุ่นยางคักว่าสันดอก <laughs> พี่น้องเฮาการเวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็หลายๆอย่างนะคะเนาะลูกเนาะอืมเอาค่อยเป็นค่อยไป
ดูอันนี้ม่วนแล้วคอมเมนต์ม่วนกว่า